สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปแนะนำกับ 3 สกิลแบบฝึกง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลย โอเคแล้วก็มาท่าแรกกันเลยนะครับ โดยท่าแรกในวันนี้เป็นท่าที่เจ๋งแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องโดนบอลเลยสักนิดเราก็สามารถใช้สกิลนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมมุติว่ามีเพื่อนส่งบอลให้เรามานะครับ เราก็ปล่อยข้ามบอลไปเลยฮึบแล้วให้บอลไปหาเพื่อนของเราอีกคนนึง ทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับไอ้หลักๆท่านี้มันก็จะมีอยู่ประมาณ2รูปแบบนะครับ ก็คือในขณะที่เรายืนนิ่ง แล้วก็ในขณะที่เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้ากับเพื่อนนะครับ เพื่อทำเกมรุก ก็เหมือนตอนเราวิ่งไปข้างหน้านั่นแหละ แล้วก็คล่อมบอลหลอก นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณคำนึงสักนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่กำลังทำท่านี้ ก็คือ ก่อนที่เพื่อนจะส่งบอลมาให้เราอ่ะ อยากให้คุณมองหลังสักนิดนึงเพื่อเช็คเพื่อนคนข้างหลังที่จะเล่นบอลนะครับ ว่าเขาพร้อมหรือเปล่า ถ้าเขาไม่พร้อมแล้วเราปล่อยบอลข้ามไปเลย มันก็จะทำให้เราอ่ะเสียจังหวะในการทำเกมได้นะครับ แต่ถ้าเรามองหลังสักนิดนึง ดูเอ้ยเพื่อนพร้อมแล้ว timing ได้ เพื่อนส่งมาปั๊บเราคล่อมบอลหลอกปั๊บเพื่อนอีกคนพร้อมที่จะเล่น เราสามารถทำให้เกมของเรา ไปทำเกมรุกต่อเนื่องได้ แล้วก็ไม่ติดขัดครับดูสบายหูสบายตาแน่นอนท่าที่2กันแล้วนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่ผมชอบส่วนตัวเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในจังหวะที่เราสมมติผมจะสร้างสถานการณ์นั่นก็คือ สมมติเพื่อนส่งบอลมาทางนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะไปทำเกมรุกฝั่งนู้น แล้วก็มีคู่ต่อสู้วิ่งเข้ามากดดันในขณะที่เพื่อนส่งมาให้เราฮึบเรา first touch หนึ่งจังหวะคร่อมบอลหลอกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เตะออกด้านข้างไป เพื่อหนีคู่ต่อสู้ โอเคท่านี้มันก็จะประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำนั่นก็คือ ในจังหวะที่เพื่อนส่งบอลมาให้เราอ่ะ พอเรา first touch เล่นแล้วใช่ไหมคู่ต่อสู้วิ่งเข้ามากดดันอ่ะ ในจังหวะที่เราหลอกอ่ะคู่ต่อสู้ก็จะยึกเสียยึกไปกับเราอย่างเงี้ยให้เรารีบแตะบอลออกด้วยข้อเท้าด้านนอกนะแตะออกด้านข้างเพื่อไปทำเกมรุกอีกฝั่งหนึ่งให้เร็วนะครับ ถ้าคุณไปทำช้าแบบเฮ้ยกว่าจะไปตาตอนย้อน กว่าจะแตะออกไปเงี้ยคู่ต่อสู้เขายึกปั๊บเขากลับมาทันแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำนั่นก็คือแบบทำต่อเนื่องให้เร็ว first touch ฮึบล็อกแล้วก็ไปเลย นั่นก็เป็นรูปแบบที่ผมอยากให้คุณลองไปทำดูนะครับ แล้วเราก็มาถึงท่าที่ 3 กันแล้วนะครับ ท่าที่ 3 มันก็จะมีการทำอยู่ประมาณ 2 สเต็ปนะครับในการหลอกคู่ต่อสู้ ในการทำท่านี้นะครับ ผมจะจำลองสถานการณ์นั่นก็คือเหมือนเราเลี้ยงจี้เข้าไปอ่ะเหมือนจะยิงประตูนะครับ ขั้นแรก พอเราเลี้ยงจี้เข้าไปเหมือนจะยิงประตูนะครับแต่ออกด้านข้างปึ๊บ จังหวะนั้นอ่ะเหมือนเราทำท่าจะยิงประตู เราตบเข้ามาด้านในคืน แล้วก็ไปต่อ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำในท่าเนี่ยนั่นก็คือในจังหวะที่คุณเลี้ยงจี้มาแล้วใช่ไหม แต่ออกด้านข้างแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยคือส่วนสำคัญมากในการที่จะหลอกคู่ต่อสู้ให้ได้ ก็คือให้เรา acting สักนิดนึงเหมือนเราทำท่าจะยิงอ่ะไอ้ส่วนเนี้ยให้เรา acting หน่อย แล้วก็แตะเข้าไปด้านใน ถ้าเราไม่ acting เลยแบบ ไม่ทำท่าเหมือนจะหลอกยิงจริง ๆ เลย มันจะทำให้คู่ต่อสู้อ่านเกมเราได้นะครับ ว่าเราเอ้ยไอเนี้ยมันไม่ยิงหรอก มันตบมาแน่นอน อยากให้คุณเรียนรู้ท่านี้นะครับ แล้วคุณจะทำได้อย่างแน่นอน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 สกิลฟุตบอลง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าใครยังสงสัย หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ แล้วไปลุยกันในปีถัดไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลให้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ